สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนพารวยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางฮานอย 3 นอยพร้อมๆ กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 10 ก็มาสรุปวันที่ 9 กันก่อนนะคะว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ งวดวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 เดือน 7 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย 3 นอยนะคะ ก็ให้เด่นเม็ดเดียวนะคะ เด่นฮานอยนะคะ ให้ตัวเดียวเด่น 9 วิ่งรูดที่ 9 วิ่งรูดวิ่งฟันได้ที่ 9 ตัวเดียว ลุ้นได้ทุกนอยนะคะ ลุ้นได้ทุกนอยนะคะ ถ้าเจอก็จอดนะคะ ถ้าเจอแล้วก็ไม่ต้องตามต่อนะจ๊ะ ก็เมื่อวานนะคะสำหรับฮานอยปกพิเศษนะคะฮานอยพิเศษให้เด่น 9 กับ 8 นะคะ ก็ฮานอยพิเศษก็ให้รวมกับเฉพาะกิจนะคะ รวมให้นะคะ 2 นอย เฉพาะกิจมา 78 นะคะ ก็ตัวเด่นมานะคะ 8 เจาะให้ 87 78 นะคะ มาตัวกลับนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับรอบเฉพาะกิจนะคะ ก็มาต่อด้วยรอบพิเศษนะคะ ก็ยินดีกับรอบเฉพาะกิจนะคะสำหรับท่านไหนที่ไปลุ้นเฉพาะกิจนะคะสำหรับรอบพิเศษนะคะ ก็มา 9 95 31 นะคะ 95 ก็เจาะให้นะคะ เมื่อวานก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวาน มาตามรอบนะคะ ถึงจะมารอบเดียวหรือ2รอบ หรือว่าจะเป็น3รอบก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้ารอบใดรอบหนึ่งมาแล้วเราก็ไม่ต้องตามต่อก็ได้นะจ๊ะ ขอแต่รอบแรกมาเนาะ ก็เพราะว่ารอบต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะคะ รอบพิเศษก็โอเคนะคะ วันเมื่อวานเนาะ บางวันก็หลุดบางวันก็เข้านะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดได้ทุกสูตรทุกแนวทางนะคะ ก็สำหรับแอดยีนพารวยนะคะ แอดยีนพารวยก็ จะมีแนวทาง หุ้นให้ด้วยเนาะ ยีนพารวย Channel นะคะ ก็จะมีหุ้นนะคะหุ้นไทยนะคะหุ้นไทยแล้วก็ หุ้นจีนนะคะแล้วก็ห้างเส็งนะคะ3หุ้นเนาะ จะวางให้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สำหรับฮานอยก็จะวางให้ ทุกวันนะคะ มาต่อด้วยรอบปกตินะคะรอบปกติเสียดายมากเลย แอดไม่ได้เอา8ไม่ได้ดึง8ลงมาเนาะ8ไปอยู่เฉพาะกิจ ถ้ามาเฉพาะกิจแล้วก็จะตามมา ปกติด้วย แอดได้7กับ1เนาะ หลุดนะคะวันนี้ตัวเด่นหลุดหมดเลยนะคะ ก็บางวันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสำหรับตัวเด่น2ตัวบางทีก็เข้าตัวหนึ่งหรือเข้า2ตัวนะคะ ก็ไปต่อด้วยรอบ VIP กันเลยนะคะรอบ VIP นะคะ ให้เด่น2กับ4นะคะแนวทางมา3 2 0 3 2กับ9 6 9 9มาถึง VIP เลยนะคะสำหรับให้เด่น9ตัวเดียวนะคะ วิ่งรูดที่9นะคะถ้าใครรูดก็โอเคไปนะคะ ก็เจาะรอบ VIP ก็ได้2 3 3 2ตัวกลับนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับรอบ VIP นะคะ สำหรับรอบปกติก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะก็หลุดไปเนาะ ก็ตามลุ้นต่อในงวดวันที่10กันเลยนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะก็ขอให้มาตามรอบที่ แอดวางให้นะคะ สำหรับหุ้นก็จะวางให้ จันทร์ถึงศุกร์เนาะอาจจะวางให้ก่อนนะคะอาจจะ วันจันทร์แอดอาจจะวางให้ ตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ วันที่10เดือน7นะคะปี64จ้าฮานอยนะคะ ฮานอย3นอยนะจ๊ะก็ให้เด่นนะคะ เด่นวิ่งรูดตัวเดียวนะคะ ก็ยังให้ตัวนี้อยู่นะคะ ก็ดีไม่ดีก็ไม่แน่นะคะ เมื่อวานปกติไม่มาวันนี้อาจจะมาปกติก็เป็นไปได้เนาะ น้อยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษเอา พิเศษ เด่นนะคะ ก็สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะก็ ให้รวมกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ ดีไม่ดีก็อาจจะมา รอบไหนรอบหนึ่งนะจ๊ะ สำหรับฮานอยพิเศษนะคะก็จะให้ 9 กับ 3 นะคะ ก็สำหรับ 93 9 93 39 ก็ให้คู่เด่นไปเลยนะคะสำหรับ เด่น 9 นะคะก็จะมี 90 นะคะ 93 92 นะคะ 98 97 นะคะ สำหรับเด่น 3 นะคะเอา 93 ให้คู่นี้แล้วเนาะ 93 ให้คู่นี้แล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็ขอเปลี่ยนเป็น 95 เนาะดีไม่ดี เมื่อวานขึ้นบน วันนี้อาจจะลงล่างก็เป็นไปได้นะคะก็เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงเหมือนกันเนาะ ก็สำหรับเด่น 3 นะคะ 3 ก็จะมี 32 นะคะ 35 36 37 นะคะแล้วก็ 38 ถ้าใครจะกันเบิ้ลก็กันนะคะแต่แอดไม่ได้กันให้นะคะแอดไม่ได้วางให้เนาะ คู่ที่ชอบนะคะก็ 93 39 32 นะคะ 36 92 98 97 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรอบปกตินะจ๊ะ ฮานอยปกตินะจ๊ะ ก็เน้น2ตัวบนล่างนะคะ ฮานอยปกตินะคะ5กับ6นะคะ วิ่งรูดได้ที่5กับ6นะจ๊ะ สำหรับเด่น5นะคะก็จะมี51นะคะ56 57 58แล้วก็59นะคะ56ก็ตัวเดียวกันนะคะ สำหรับเด่น6นะคะ6ก็จะมี61นะคะเมื่อวานออก60เนาะดีไม่ดีก็ไม่แน่นะคะ64 61 64 67แล้วก็68แล้วก็69นะคะ คู่ที่ชอบนะคะก็จะมี60 56 68นะคะไม่ใช่60นะ69 57 59นะคะ ก็67ก็ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ตามเบิ้ลได้นะคะไม่ได้วางให้เนาะ ก็ไม่แน่นะคะอาจจะมานะคะ กันไว้ก็ดีนะ VIP นะคะต่อไปก็จะเป็น VIP ฮานอย VIP นะคะ เด่น วิ่งรูดนะจ๊ะ ฮานอย VIP ก็จะมี1นะคะกับ7สำหรับเด่น1นะคะก็จะมี1 2 1 5 1 7 1 8แล้วก็19นะคะ สำหรับ เด่น7นะคะเด่น7ก็จะมี70 72เอา75 57นะคะ78 76นะคะ สำหรับ71 17ให้คู่นี้นะคะอันนี้ขอเป็น เอา9ก็มาแล้วเนาะ9เขียนแล้วพี่น้องจ๋า เอา79นะคะ คู่ที่ชอบนะคะ ก็บางท่านก็อาจจะว่าเยอะเนาะก็บางท่านก็ เลือกเอาคู่ที่เราชอบก็พอเนาะ แต่ถ้าเหมาหมดนี่ก็พอๆกับรูดตัวหนึ่งนะคะ รูดตัวเด่นตัวหนึ่งเนาะก็จะเยอะกว่า คู่หรือ2คู่นะคะเพราะว่าไม่ได้วางตัวเด่นก็ตัว เบิ้ลเนาะ อาจจะเยอะกว่า2คู่นะคะ ก็ใกล้เคียงกับรูดตัวเด่นตัวหนึ่งนะคะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ